สวัสดีค่ะ วันนี้ปลูกผักกินเองแบบบ้านๆจะพามาชมการปลูกคุณนายตื่นสายนะคะ พาชมดอกคุณนายตื่นสายค่ะ ที่เราปลูกไว้ล่อแมลงให้มาผสมพันธุ์กับ ผักผลไม้ของเราอะค่ะ เนี่ยมีสีชมพู สีเหลือง สีส้ม สีส้มแทบจะสูญพันธุ์แล้ว ตอนแรกเรามีสีขาวด้วยนะ สีขาวไม่รู้ สาบสูญไปไหนสูญพันธุ์ไปแล้วค่ะ เหลือแต่สีชมพู กับสีเหลือง สวยค่ะ สวยเนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองหามาปลูกดูนะคะ ปลูกง่ายค่ะ นี่ใส่ปุ๋ยให้บ้างค่ะ ใส่ขี้วัวบ้างน้ำหมักชีวภาพบ้าง แต่ถ้าเป็นดอกไม้เนี่ยเราก็จะใส่ ปุ๋ยสูตรเสมอ 15-15 บ้างค่ะ แต่ผักของเราที่เราปลูกเราใส่ ขี้วัวกับน้ำหมักค่ะ ส่วนดอกไม้เราต้องเอา ปุ๋ยเคมีช่วยเขาบ้างค่ะ จะได้ออกดอกให้เราสวยงามค่ะ เราใส่เคมีสลับกับ ปุ๋ย ธรรมชาติ ปุ๋ยขี้วัวน้ำหมักเนี่ยค่ะ เราใส่น้อยๆค่ะ สวยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปหามาปลูกดูนะง่ายๆค่ะ แค่เราหักกิ่งเขาเนี่ยค่ะ หักกิ่งไปเสียบชำก็สวยแล้วค่ะ แล้วเป็นง่ายค่ะ แต่พอออกดอกเยอะๆเขาโทรมเราก็ ทำสาวเขาใหม่ การตัดกิ่งของเขาเนี่ยค่ะ ตัดกิ่งให้เขาแตกใหม่ใส่ปุ๋ยบำรุงเขาก็จะสวยงาม เหมือนเดิมค่ะ อยากให้เพื่อนๆไปลองหาปลูกดูนะคะ สวยค่ะ สวยจริงๆค่ะ จะมี ผึ้งแมลงต่างๆมาตอมเป็นประจำค่ะ แต่ว่าตอนนี้สายแล้ว แดดออกแรงมากเลย ไม่ค่อยมีและแมลง แมลงจะมาเช้า แต่เนี้ยสายแดดแรงหัวหินแดดแรงมากค่ะ แมลงก็สู้ไม่ไหวค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้ตามโคนต้นชวนชมก็ปลูกค่ะ เป็นง่ายค่ะเนี่ยงามมากเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปหามาปลูกดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ